สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับเด็กๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็ เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัติก็คือ พบกันครั้งที่สองสำหรับชั้นป.5 ทั้ง3ห้องนะเด็กๆนะ ใครที่ว่าเข้ามาแล้วปิดไมค์นะครับปิดไมค์เลยก็ตอนนี้บันทึกแล้วนะครูทีกดบันทึกแล้วนะครับ ใครที่ว่าเข้ามาแล้วปิดไมค์เลยครับปิดไมค์ได้เลยครับ มีบางคนยังไม่ปิดไมค์ครับเสียงลมพัดเสียง ครับปิดไมค์นิดนึงครับ ธนพัฒน์ยังไม่ปิดไมค์ครับธนพัฒน์ถนอมมิตรยังไม่ปิดไมค์ครับโอเคครับ โอเคพร้อมแล้วก็ เราก็จะมาดูครับ หัวข้อที่ว่าเราจะเรียนกันในวันนี้ใช่ไหมนักเรียนครับเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับนักเรียน เด็กๆเห็นไหมครับ เห็นภาพหน้าจอไหมชัดไหม
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
โอเค
เห็นค่ะ
ให้ตั้งโทรศัพท์เป็นแนวนอนนะเด็กๆนะ ให้ตั้งเป็นแนวนอนครับ ก็ไม่ใช่พุทธประวัตินะพุทธี มันไม่ใช่พุทธประวัตินะพุทธีอันนี้ฉันภัตตาหารแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ พุทธประวัตินักเรียน ครับ นี่พุทธีถูกต้องแล้วเมื่อ กี้ถูกต้องแล้วเด็ก ดูที่หน้าจอได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัติ พุทธประวัติก็คือ ประวัติความเป็นมาเป็นไปของพระพุทธเจ้านักเรียนครับ พระพุทธเจ้าทรงมีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะสิทธัตถะคำนี้แปลว่าผู้ต้องการความสำเร็จ ก็ได้ตามที่ประสงค์ พระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะและพระนางสิริมหามายา พ่อชื่อว่าพระเจ้าสุทโธทนะแม่ชื่อว่าพระนางสิริมหามายา เคราะห์แห่งเมืองกบิลพัส ครับแห่งกรุงกบิลพัส เจ้าชายสิทธัตถะเมื่อประสูติ เมื่อวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ก็คือวันวิสาขบูชา ใต้ต้นสาละระหว่าง เมืองกรุงกบิลพัสและกรุงเทวทหะติดต่อกัน เมื่อเจ้าชายประสูติได้7 วัน พระมารดาก็คือพระนางสิริมหามายาก็ได้ เสด็จสวรรคต พูดภาษาชาวบ้านเราก็คือตายนั่นแหละนักเรียน เมื่อทรงเจริญวัย เจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงศึกษาวิชาความรู้ต่างๆในสมัยนั้นเขาเรียกว่าศิลปวิทยาทั้งหมด18ศาสตร์นักเรียนจนเกิดความแตกฉาน จนอาจารย์หมดความรู้ที่จะสอนนั่นแหละครับเพราะว่าเป็นเด็กที่ว่ามีความเฉลียวฉลาดและก็เรียนเก่งมาก และเมื่อพระชนมายุได้16พรรษา เจ้าชายน้อยก็ได้ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราหรือพระนางพิมพา จนมีพระราชโอรสหนึ่งพระองค์ทรงพระนามว่าราหุลราหุลคำคำนี้แปลว่าบ่วงหรือห่วง ในขณะที่เจ้าชายราหุลประสูติพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะได้เปล่งอุทานว่า ราหุรังชาตัง บ่วงได้เกิดขึ้นแล้วหนอห่วงได้เกิดขึ้นแล้วหนอ อันนี้ก็เด็กๆดูหัวข้อต่อไปครับอันนี้สรุปแบบ รวบรัดนะครับ วันหนึ่งเขาบอกว่าเจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จประพาสอุทยานก็คือได้เสด็จไปที่สวนป่า นอกเมือง ในขณะที่พระองค์เสด็จ ประพาสอุทยานอยู่นั้นพระองค์ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นก็คือมองเห็นสภาพความเป็นจริงของชีวิต ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นมาก่อนก็คือหนึ่งคนแก่ หนึ่งก็คือภาพคนแก่ สองคือภาพคนเจ็บ สามคือภาพคนตาย พระองค์ทรงเหลือบไปเห็นภาพทั้งสามภาพซึ่งเป็น เทวทูตหรือเทวดาจำแลงแปลงกายมาให้เห็นนักเรียนก็เกิดความสลดพระทัยก็คือเกิดความสลดใจเสียใจว่างั้นเถอะ ว่าคนเราเกิดมาแล้วทำไมต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายด้วยพระองค์ก็ สลดพระทัย รู้ว่าความจริงของชีวิตสักวันหนึ่งเราจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเช่นเดียวกับภาพที่ว่าเราเห็นเป็นแน่ พระองค์ก็เข้าพระทัยก็คือเข้าใจว่าเป็นเรื่องจริงของชีวิตว่าทุกคนเกิดมาแล้วจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ก็คือชีวิตของคนเราเกิดมาก็มีแต่ความทุกข์ความทรมานว่างั้นเถอะ แล้วก็ภาพสุดท้ายพระองค์ก็ได้เหลือบไปทอดพระเนตรเห็นสมณะ สมณะคำคำนี้แปลว่านักบวช ซึ่งมีกิริยาสงบ ทรงเกิดความเลื่อมใสในภาพของสมณะก็คือนั่งสมาธิด้วยอาการสงบ ก็ในที่สุดพระองค์ก็ได้ตัดสินพระทัยเสด็จออกผนวดเมื่อพระชนมายุ29พรรษาก็คือ29ปี ครับ ครับ เด็กๆห้ามคุยสอดแทรกนะครับฟังต่อนะครับ ครับ ปิดไมค์นิดนึงปิดไมค์ด้วยครับ กิตติกรจันเทศครับเปิดไมค์ครับ ครับโอเคครับปิดไมค์นิดนึงมาดูภาพต่อมาเด็กๆเห็นชัดไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพพระพุทธเจ้าทรงนั่งตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ พูดสั้นๆก็คือเราเรียกกันในปัจจุบันก็คือต้นโพนักเรียนครับ ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา เด็กๆก็อาจจะเคยไปวัดต้นโพเราก็เคยเห็นประจำครับส่วนมากก็จะนิยมปลูกไว้ที่วัด หรือบริเวณวัดซะส่วนมาก จะเป็นต้นไม้ซึ่งมีความอัศจรรย์พอสมควรก็คือใบไม้ก็จะมีรูปลักษณะคล้ายๆหัวใจนักเรียนครับ นักเรียนมาดูภาพต่อมาครับ หลังจากที่ว่าพระองค์ทรงตรัสรู้แล้วพระองค์ก็ แสวงหาหนทางพ้นทุกข์ ในวันที่พระองค์ตรัสรู้ธรรม สุพรรษา แซ่ทึงครับ สุพรรษาแซ่ทึงเปิดไมค์ครับ สุพรรษาแซ่ทึงเปิดไมค์รบกวนเพื่อนครับปิดไมค์ด้วยครับ ครับ เสียงเข้ามา ใครที่ว่าเปิดไมค์นะครูทีตัดคะแนนครั้งละ5คะแนนนะครับ
โหเมื่อกี้มือน้องหนูไปโดน
ครับก็ให้น้องไปเล่นห่างๆครับเพราะว่าบอกว่าพี่จะเรียนว่างั้นครับ เพื่อแสวงหาหนทางพ้นทุกข์และตรัสรู้ธรรมที่ประเสริฐพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ธรรมเรียกว่า อริยสัจสี่นักเรียน อริยสัจสี่คำคำนี้แปลว่าความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ประกอบไปด้วยหนึ่งทุกข์ ทุกข์ก็หมายความว่าความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจ คนเราก็ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นทุกข์สมุทัยก็คือสาเหตุของการเกิดทุกข์ นิโรธก็คือ การดับทุกข์มรรคก็คือหนทางนำไปสู่การดับทุกข์พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ก็คืออริยสัจสี่ ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6หลังจากที่พระองค์ทรงแสวงหาหนทางพ้นทุกข์นานถึงเวลา6ปี และได้ทรงประกาศหลักธรรมคำสอนของพระองค์ที่ได้ตรัสรู้ให้ผู้อื่นรู้ตาม โดยแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5เด็กๆเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่ป.4 ใช่ไหมปัญจวัคคีย์ทั้ง5ประกอบไปด้วย กลุ่มบุคคล5คน ซึ่งประกอบไปด้วย1โกณทัญญะ2วัปปะ3ภัททิยะ4มหานามะ5อัสสชิ พระองค์ทรงแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5ปรากฏว่าหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็คือโกณทัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วก็ได้ทูลขออุปสมบทเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา พระธรรมที่พระองค์แสดงที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันในสมัยนั้นเขาเรียกว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ต่อจากนั้นคำสอนของพระองค์ก็ได้แพร่หลายเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ครับยอมรับของคนทั่วไป หลังจากนั้นพระองค์ทรงตรัสรู้แล้วก็ได้ เสด็จไปโปรดพุทธบิดาก็คือไปโปรดพ่อ ตามธรรมเนียมของคนโบราณแล้วไม่ว่าในอดีตหรือปัจจุบันนะบางคนบวชแล้ว บางทีก็เรียนรู้หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้วก็จะนำ ธรรมะนั่นแหละไปบอกไปเทศไปสอน บุพการีของเราหรือผู้เป็นพ่อเป็นแม่เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้านั่นแหละพระองค์ตรัสรู้ธรรมแล้วพระองค์ก็เสด็จไปโปรดพุทธบิดาก็คือไปเสด็จ ไปแสดงธรรมแก่พ่อว่างั้นเถอะ เสด็จยังกรุงกบิลพัสหลังจากที่ เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวดแล้วพระเจ้าสุทโธทนะทรงเสียพระทัยอย่างมาก เพราะว่าพระองค์อยากจะให้ลูกชายอยู่ครองฆราวาสอยากให้เป็นพระราชาต่อจากพ่อ แต่เจ้าชายสิทธัตถะก็ดันหนีไปบวชครับก็ทำให้พระเจ้าสุทโธทนะผู้เป็นพ่อนั้นก็เสียใจอย่างมาก เมื่อพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกประกาศพระพุทธศาสนาในแคว้นมคธ พระเจ้าสุทโธทนะทรงทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าหรือลูกชายตนเองนั่นแหละจะมาแสดงธรรม จึงมีพระบรมราชโองการสั่งให้อำมาตย์ชื่อกาลุทายี ไปทูลเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จมายังกรุงกบิลพัส กาลุทายีอำมาตย์ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ฟังธรรมเทศนา เกิดความเลื่อมใสจนบรรลุธรรมและทูลขออุปสมบท เมื่อได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้วจึงหาเวลาที่เหมาะสม จึงกราบทูลพระพุทธเจ้าเสด็จกลับยังกรุงกบิลพัสอีกครั้งหนึ่ง เด็กๆดูหัวข้อต่อมาครับดูหัวข้อต่อมา ก็คือภาพนี้ เป็นภาพพระพุทธเจ้าแสดงธรรมโปรดพุทธบิดาครับ โอเคครับเมื่อ พระเจ้าสุทโธทนะทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จมายังที่กรุงกบิลพัส พระองค์จงทรงจัดนิโครธารามให้เป็นที่ประทับ เมื่อถึงเวลารุ่งเช้าพระพุทธเจ้าเสด็จออกบิณฑบาตในกรุงกบิลพัส พระเจ้าสุทโธทนะรู้สึกอับอาย พ่อเรารู้สึกอับอายเห็นลูกชายออกบิณฑบาตใช่ไหม ในสมัยนั้นก็ อาจจะมองว่าเราเป็นเหมือนคนเดินขอข้าวอะไรว่างั้นนะนักเรียนแต่ตามความเป็นจริงก็คือการบิณฑบาตนั้นไม่ใช่การขอครับ ก็แล้วแต่ใครจะใส่บาตรใครมีศรัทธาใครมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าก็เอาข้าวปลาอาหารมาใส่บาตรก็คือ พระองค์ก็ทรงเสียพระทัยที่เห็นพระราชโอรสออกบิณฑบาต อาหารจากชาวบ้านจึงรีบ ไปห้าม พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงธรรมเทศนาแก่พระบิดาจนบรรลุโสดาปัตติผล จากนั้น พระเจ้าสุทโธทนะจึงอาราธนาพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ไปรับภัตตาหารในเมืองก็คือทรงนิมนต์ไปรับอาหารในวังของพระองค์นั่นแหละครับนักเรียนดูภาพต่อมาครับครับ พระพุทธเจ้าพร้อมเหล่าพระภิกษุสงฆ์เมื่อฉันภัตตาหารภาษาพระเกิดถ้าฉันข้าวภาษาชาวบ้านเราเรียกว่ากินข้าวนักเรียนเกิดถ้าเป็นภาษาพระเขาเรียกว่าฉัน นะฉันเกิดถ้าภาษาชาวบ้านเราก็เรียกว่ากินหรือทานก็ได้รับประทานก็ได้นะ แต่ถ้าเราได้ยินบ่อยๆก็คือกินข้าวนั่นแหละครับ เมื่อพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งเหล่าสาวกฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงธรรมโปรด พระประยุรญาติก็คือญาติของพระองค์นั่นแหละ จนเกิดดวงตาเห็นธรรมครับคนเหล่านั้นเกิดดวงตาเห็นธรรมและเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ยอมรับนับถือในพระพุทธศาสนา ปรากฏว่าในขณะนั้นมีกุมารน้อยคนหนึ่งชื่อว่านันทกุมาร ซึ่งเป็นพระอนุชาต่างมารดา ทูลขออุปสมบทเป็นพระภิกษุ กับพระพุทธเจ้า และได้บรรลุพระอรหันต์ในที่สุด ในวันหนึ่งพระนางยโสธราได้ให้เจ้าชายราหุล ก็คือลูกชายของพระองค์นั่นแหละ ทูลขอสมบัติกับพ่อ แต่พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าทรัพย์สมบัติเป็นสิ่งที่ว่าไม่จีรังยั่งยืน จึงทรงประทานทรัพย์ที่มีความประเสริฐ กว่าให้แทน คือหลักธรรมคำสอนที่พระองค์เรียกว่าอริยทรัพย์ก็คือทรัพย์อันประเสริฐ ได้ทรงให้เจ้าชายราหุลบรรพชาเป็นสามเณรนะ พระพุทธเจ้าเนี่ยก็ให้ลูกชายพระองค์นั่นแหละ ก็คือเจ้าชายราหุลบรรพชาเป็นสามเณรบรรพชาคำนี้ก็คือเขาเรียกว่าการบวชเณร เกิดถ้าบวชพระเขาเรียกว่าอุปสมบทเกิดถ้าบวชเณรเขาเรียกว่าบรรพชาเกิดถ้ามีคนก็ถามว่าสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนาชื่อว่าสามเณรอะไรนักเรียนตอบพร้อมกันก็คือสามเณรราหุลครับ เป็นสามเณรรูปแรกในพระพุทธศาสนา เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะทรงทราบข่าวก็ทรงเสียพระทัย ที่ไม่มีรัชทายาทสืบทอดราชบัลลังก์ จึงเสด็จไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและทูลขอร้องพระพุทธเจ้าว่า ถ้าจะบวชบุตรหลานใคร ก็ขอให้พ่อแม่เขาอนุญาตก่อนเพราะอาจจะทำให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ได้รับความเดือดร้อน หลังจากนั้นทรงบัญญัติพระวินัยไว้สืบจนมาถึงปัจจุบันนี้นักเรียนดูข้อต่อมาครับ กวางก็จะไปแบบเร็วๆนะใครไม่สนใจใครไม่ตั้งใจอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ ครับข้อที่3ข้อนี้นักเรียน พุทธกิจที่สำคัญก็คือกิจของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรง ประพฤติอยู่อย่างสม่ำเสมอ พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญประโยชน์ต่อมวลมนุษย์และสังคมมากมาย ภารกิจที่พระองค์ทรงปฏิบัติก็ได้แก่ การเผยแผ่หลักธรรมคำสอนให้กับผู้อื่น ด้วยการให้ละเว้นความชั่ว ทำความดี และฝึกตนเองให้ มีจิตใจที่ผ่องใสหมดจดจากกิเลส การบำเพ็ญประโยชน์ของพระพุทธเจ้าเป็นภารกิจที่พระองค์ทรงบำเพ็ญตลอดระยะเวลา 45 ปีหรือ 45 พรรษา โดยทรงปฏิบัติเป็นกิจวัตรประจำทุกวันตั้งแต่เช้ามืดจนกระทั่งเที่ยงคืน ท่านเรียกอย่างหนึ่งเรียกว่าพุทธกิจก็คือกิจของพระพุทธเจ้าก็ว่าได้นักเรียนดูข้อต่อมาครับ อันนี้สรุปแบบรวบแบบไปเร็วเลยนักเรียนนะ พุทธกิจที่สำคัญก็คือกิจวัตรของพระพุทธเจ้าที่สำคัญ พุทธกิจหมายถึง พุทธกิจหมายถึงกิจวัตรที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติในแต่ละวัน สรุปได้ดังนี้ 1. เวลาเช้าเนี่ย พระองค์ก็เสด็จ ออกไปบิณฑบาตโปรดสัตว์เป็นรายบุคคล เขาเรียกว่าบิณฑบาตโปรดสัตว์ มนุษย์เราเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์นักเรียนครับถือว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐครับเวลาเช้าเนี่ยพระพุทธเจ้าจะเสด็จออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ ว่าบุคคลใดนะจึงสมควรที่จะไปรับอาหารเช้า สมควรที่จะได้แสดงธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมพระพุทธเจ้าทรงเล็งข่ายคือพระญาณพระองค์ก็ทรงรู้ก็จะเสด็จไปโปรดบ้านนั้นบ้านหลังนั้นบ้านหลังนี้อุบาสกคนนั้นอุบาสกคนนี้ ครับ ข้อที่สองเวลาบ่าย พระองค์จะทรงแสดงธรรมแก่ประชาชนทั่วไป ตอนบ่ายๆนี้ก็จะมีพุทธบริษัทสี่หรือประชาชนทั่วไปนี่ มาฟังธรรมการแก้ปัญหาธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นจำนวนมากเพราะว่าในสมัยนั้นพระพุทธเจ้าก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ ประกาศพระพุทธศาสนาหรือเป็นศาสดาเอกของพระพุทธศาสนาก็ว่าได้พระองค์ก็ทรงแสดงธรรมแก่คนทั่วไป ข้อที่สามเวลาค่ำพระองค์ก็ทรงประทานโอวาทแก่พระภิกษุสงฆ์สาวกในเวลาภาคค่ำใช่ไหมพระองค์ก็ทรงประทานโอวาทก็คืออบรมสั่งสอนพระภิกษุนั่นแหละ ก็เหมือนกับพ่อแม่เราใช่ไหมเด็กๆบางทีเรารับประทานอาหารด้วยกันตอนค่ำตอนยาม กลางค่ำกลางคืนใช่ไหมพ่อแม่บางคนก็นั่งก็คือเป็นวง รับประทานอาหารด้วยกันก็จะใช้เวลาอบรมสั่งสอนลูกเกี่ยวกับมารยาทในการรับประทานอาหาร ควรมีช้อนกลางไหม เวลาเรารับประทานอาหารก็คือสมควรที่จะพูดกันเสียงดังไหมควรหยอกเล่นกันไหมอะไรพวกนี้นะครับโอเคครับมาดูข้อที่สี่ครับมาดูข้อที่สี่
หมาจะ
ครูอังพูดได้อย่างเดียวครับเด็กๆห้ามสอดแทรกเข้ามานะครับใครสอดแทรกเข้ามาโดนตัดคะแนน5คะแนนนะครับ ข้อสี่เวลาเที่ยงคืนพระพุทธเจ้าก็ทรงตอบปัญหาธรรมะกับเทวดา เวลาเที่ยงคืนนักเรียนครับ ตกตอนคืนดึกดึกสงัดนั่นแหละเทวดาจากสวงสวรรค์ก็จะมาฟังธรรม ก็คือมาถามปัญหาธรรมะ กับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ตอบปัญหาธรรมะกับเหล่าเทวดา ถามว่าเทวดาตามหลักในทางพระพุทธศาสนามีไหมครับเรียนก็มีครับเทวดานางฟ้าบนสวงสวรรค์ก็จะมาเข้าพระพุทธเจ้าในเวลากลางค่ำกลางคืนหลังจากมนุษย์เหล่านั้นหลับไหลนอนหลับกันไปแล้ว ข้อที่5เวลาใกล้รุ่ง พระองค์ก็ทรงพิจารณาดูว่าผู้ใดที่สามารถบรรลุธรรมได้ พระองค์ก็จะเสด็จไปโปรดในเวลาเช้าด้วยการออกบิณฑบาตดังข้อหนึ่งดังที่กล่าวมานั่นแหละโอเคนักเรียนครับดูข้อต่อมาครับ พุทธกิจที่สำคัญของพระพุทธเจ้านักเรียนต่อจากข้อที่แล้วใช่ไหมครับพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพุทธกิจ5อย่างนี้ เป็นประจำทุกวันยกเว้นแต่ในเวลาช่วงที่พระองค์เสด็จเดินทางในภาพเด็กๆเห็นไหมครับพระองค์ทรงประทานโอวาทแก่พระสงฆ์สาวกในเวลาค่ำก็คือพระสงฆ์สาวกนั้นก็จะ มารับฟังโอวาทจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงอบรมสั่งสอนว่างั้นเถอะ เหล่าสาวกทั้งหลายก็คือเป็นก็เหมือนกับ พ่ออบรมลูกนั่นแหละนักเรียนก็คือ อบรมให้อยู่ในพระธรรมวินัยในศีลใน จารีตประเพณีที่ดีงามก็เปรียบเพราะพระพุทธเจ้าเนาะประเด็นก็เปรียบเสมือนพ่อของ พระภิกษุสงฆ์เหล่านั้น ก็เหมือนกับพ่อแม่เรานั่นแหละนักเรียนบางทีพ่อแม่เราก็อบรมสั่งสอนเรา ก็คือให้เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีเป็นเยาวชนที่ดีต่อไปเราจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดี ภาพต่อมาก็คือ บิณฑบาตโปรดสัตว์ในเวลาเช้าเห็นไหมพระพุทธเจ้าทรงอุ้มบาตรใช่ไหมนักเรียนครับ คนที่ว่าเป็นพุทธบริษัทสี่หรือ ชาวพุทธก็เราก็จะออกมาใส่บาตรสิ่งที่ว่าเราจะเตรียมมาใส่บาตรก็คืออาจจะเป็นข้าวกับข้าวผักผลไม้ สิ่งที่ว่าประณีตครับสะอาดสวยงาม คนในสมัยนั้นเกิดถ้าได้ทำบุญกับพระพุทธเจ้านักเรียนก็คือเป็นพระอรหันต์ก็อธิษฐานอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นนักเรียนครับอธิษฐานให้เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นนางฟ้า อธิษฐานให้ได้บุญเยอะๆนะบุญก็คือเราอธิษฐานอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นเพราะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระอรหันต์และก็เป็นศาสดาเอกของโลกด้วยนักเรียนดูภาพต่อมา พุทธจริยาใช่ไหมอันนี้อ่านว่าพุทธจริยาเด็กๆหลายๆคนอ่านว่าอาจจะอ่านไม่ถูกนะ ครับเด็กๆหลายๆคนป.5 บางคนป.5 ป.6 บางคนอ่านหนังสือไม่ออก คำนี้อ่านว่าพุทธจริยาเด็กๆพุทธจริยา3หมายถึง พระจริยวัตร หรือการบำเพ็ญประโยชน์ของพระพุทธเจ้ามี3ประการ ประการที่1 อันนี้เป็นลักษณะภาษาบาลีนักเรียนอ่านว่าโลกัตถจริยาอันนี้อ่านว่าโลกัตถจริยาก็คือ พระองค์ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่ชาวโลกในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นสมาชิกคนหนึ่งของสังคมโลก ความสำเร็จในพระจริยาข้อนี้ทรงอาศัยพุทธกิจประจำวัน5อย่าง ครับปิดไมค์ด้วยครับ ใครที่ว่าเปิดไมค์นะปิดไมค์ด้วย พรณรงค์มหาวงศ์ใช่ไหมเนี่ยครับ ใครที่ว่าเปิดไมค์ปิดไมค์นิดนึงครับ ข้อที่สองประการที่สอง คำนี้อ่านเรียกว่ายาตัถจริยา ยาตัถจริยาความหมายก็คือ ทรงบำเพ็ญประโยชน์แก่พระประยุรญาติเช่นการที่พระองค์เสด็จกรุงกบิลพัสแสดงธรรม โปรดพระประยุรญาติทำให้ได้ดวงตาเห็นธรรมและได้บรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา ในสมัยนั้นพระพุทธเจ้าบางทีไปแสดงธรรมโปรดญาติใช่ไหมโปรด คนทั่วๆไปบางคนได้ดวงตาเห็นธรรมได้รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมและบางคนก็เกิดความเลื่อมใสส่วนมากก็จะขอบวชไม่ว่าแต่ผู้หญิงผู้ชายซึ่งมีคนออกบวชเป็นจำนวนมากในสมัยนั้น สมัยพระพุทธเจ้ายังอยู่นะก็จะมีคนออกบวชกันมากทั้งผู้หญิงผู้ชายครับสมัยก่อนก็อาจจะมีภิกษุภิกษุณีมีพระผู้หญิงด้วย มีสามเณรแล้วก็มีสามเณรีมีเด็กผู้หญิงออกบวชเป็นสามเณรด้วยในสมัยนั้นปัจจุบันนี้ภิกษุณีก็ได้หายไปแล้วสามเณรีก็ได้หายไปแล้วก็ประกอบไปด้วยภิกษุ แล้วก็ ภิกษุสามเณรแล้วก็เป็นอุบาสกอุบาสิกา นักเรียนดูหัวข้อต่อมาครับ หัวข้อต่อมาพุทธจริยาสาม พุทธจริยาสามก็ประการที่สามเขาเรียกว่าอ่านว่าพุทธัตถจริยาก็คือ ทรงทำหน้าที่ของพระพุทธเจ้าเช่นทรงวางสิกขาบทอันมีเป้าหมายในการส่งเสริมพัฒนาป้องกัน สิกขาบทก็คือพระวินัยนะนักเรียน พระสงฆ์ท่านก็ถือศีล227ข้อพระองค์พระพุทธเจ้าทรงวางสิกขาบทก็คือ พระวินัยนั่นแหละเป็นข้อบังคับ เพื่อป้องกันและควบคุมผู้ที่จะเข้ามาอุปสมบทหรือเข้ามาบวชพระในพระพุทธศาสนา ทรงแนะนำให้ผู้ที่จะอุปสมบทก็คือผู้ที่จะมาบวชพระและคฤหัสถ์ผู้ปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ทรงวางพระองค์ต่อพระสงฆ์สาวกและพุทธศาสนิกชนในฐานะผู้ปกครองตามสมควรแก่บุคคลและโอกาสนั้นจนสามารถประดิษฐานพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบมาจนถึงปัจจุบันนี้ โอเคครับ เด็กๆก็วันนี้ก็
ให้จดใส่สมุด
เด็ก
ใต้คลิปใน Facebook
ๆเด็กๆใต้คลิปใน Facebook ให้นักเรียนจดเป็นใบงานนะครับ เรื่องพุทธกิจ ที่สำคัญก็คือมี5ข้อ ใครที่ว่าเขียนบันทึกหรือจดบันทึกเสร็จแล้วเราเองก็คือถ่าย
ที่ส่งไว้ให้ดู
จากโทรศัพท์มือถือนั่นแหละก็คือส่งมา
ใต้คลิป
ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ใน Facebook
ใน Facebook ก็คือ
ชื่อนามสกุลไม่ถูกต้องด้วย
เขียนชื่อ ครับเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วครูอางก็จะทำการตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะครับเด็กๆนะ
อาจะเข้าไปตรวจ เดี๋ยวคุณที่จะส่งไปให้
เด็กๆได้ยินไหมครับสั่งงาน ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
โอเคครับก็ เด็กๆตอนนี้เวลายังเหลืออยู่เด็กๆมีอะไรจะถามกวางไหมครับ
เขาหันแล้วหัน
มีอะไรจะถามไหมครับ
ครูครับ ค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็ใครที่ยังไม่เขียนชื่อ มันจะมี account บางคนไม่
รู้หรอกว่า
ก็ตามเขา
อันนี้คือของพี่เค้กอันนี้ของหนู
ใช้ภาษาอังกฤษอ่ะ
หนูทายให้
เออ
เป็นเพื่อนหนูทาย
จะมีนะใครที่ไม่เปลี่ยนชื่อเนี่ยใครเนี่ยคนนั้น
ใครยังไม่เขียนชื่อครับเนี่ยเขียนชื่อเลยครับ
จะเป็น รูปสติ๊กเกอร์
เด็กสองคนนี้
เป็นรูปสติกเกอร์เลยครับเนี่ย
สติ๊กเกอร์
เขียนชื่อตัวเองเลยครับเขียนชื่อตัวเองด้วย
หมด สองคนแล้วดูดิ
เขียนเดี๋ยวให้
ไม่จอยดูดิ
ครับ
rename อ่ะไป rename เลย
ภาพพับเลยนะภาพพับเลยนะ
หนูจะไป
แต่ก็
เขียนชื่อแล้วนะเด็กๆนะจริงก็มีบางคน
ทะเล
เลย
ยังไม่เขียนชื่อ
กำลังโพสลง
ครับปิดไมค์นิดนึงปิดไมค์นิดนึงพูดเสร็จแล้วปิดไมค์ได้เลยครับเพราะว่ารบกวนสมาชิก รบกวนสมาชิกเพราะว่าบางคนเขาก็ เพราะว่าเสียงจะถูกบันทึกไว้นะเด็กๆนะใครที่ว่า พูดมา ก็คือเสียงเข้าหมดนะครับ ครับ ก็วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อน
อะไรคนนี้
คนนี้ใครครับเนี่ยเราเอง
สี่เหลี่ยม
ที่ว่าสี่เหลี่ยมสี่ช่องแล้วก็รูปหัวใจแล้วก็สี่เหลี่ยมเนี่ยครับใครครับ กรุณาพิมพ์ชื่อนิดนึงครับอ๋อเด็กชายลันติกรอันนี้ ศรีสอนดีใช่ไหมเนี่ย โอเคครับวันนี้ก็พอสมควรแก่กาลเวลานักเรียนโอกาสหน้าเจอกันครั้งที่3นะครับ อย่าลืมงานที่ว่าสั่งไว้นักเรียนครับเขียนพุทธกิจ 5 ประการของพระพุทธ
ครูครับมีการบ้านไหมครับ
มีครับสั่งไปแล้วไม่ยอมฟังนั่นแหละ
นี่
ครับเกิดถ้าเราไม่ยอมฟังเราก็ พูดกันไม่รู้เรื่องครับ ก็คือให้นักเรียนไปทำใบงานนักเรียนก็คือพุทธกิจ ที่สำคัญของพระพุทธเจ้า5ประการครับ เดี๋ยวครูทีจะส่งแบบอย่างไปให้ใช่ไหม โอเคครับ
ทำเสร็จแล้วจดลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปมาส่งใต้คลิปเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่แล้วเดี๋ยวครูอางจะเข้าไปให้คะแนน
ครับ
เข้าใจไหมเนี่ยได้ยินเปล่า ยักหน้าด้วย
มีการบ้านไหม
พยักหน้าหน่อยถ้าได้ยินน่ะ
อย่าลืมเขียนชื่อนักเรียนครับเขียนชื่อนามสกุลครับแล้วก็ถ่าย
ได้ยินครับ
ลงที่ใต้คลิปได้เลย
โอเค
แล้วก็ครูอ่างก็จะเข้าจะตรวจงานให้นะครับ
ได้ยินก็ล งไลฟ์เลย
วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ ครูอ่างก็ขอ
เจอกันข้างหน้าวิชาพระพุทธศาสนา
สวัสดีครับ
ของผม
ครับครับขอเจอกันครั้งหน้าครั้งที่3นะครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดี